วันเกิดใครคะ
วันเกิดน้องปิมค่ะ
วันเกิดน้องเปรม อันนี้เค้กใครอ่ะ
เค้กน้องปิมค่ะ
เอาไหม
เอาค่ะ
อืมนี่ปั๊บ โปกัน
อืม เอา ไปเอามีดให้แม่ดิไป
แล้วเราเห็นใช่ไหมเป็นโลได้ไหม
หืม
เห็นมันเป็นโล
มัดไม่โดนนะเหี่ยว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้
เดี๋ยวไม่ได้แกะที่เล่า
เดี๋ยวคือบีบเอา
ว้าย
ยุ่งอ่ะ
ทำทำไมไม่เอาไปเป่าถึงในบ้านเนาะ
ค่อยๆก็
ไม่มีที่หนัง แม่ลูกน่าจะเอาที่หนังตั้งก่อน
วันเกิดใครคะ
วันเกิดน้องปิมค่ะ
กี่ขวบแล้วนี่ อ้าว ไม่รู้กี่ขวบ
แม่ขาตอน ขวบไปเลย
อะไรอ่ะ
กูก็เลยสี่ห้า
ห้าขวบแล้ว
ห้าขวบแล้วค่ะ
เอา ชอบเปล่า
ชอบค่ะ
ชอบมากเปล่า
ชอบมาก
อ่านว่าอะไร ไหนอ่านให้ฟังก่อน
น้อง
อ่านว่าอะไร Happy Birthday
Happy Birthday
น้องปริม
น้องปิม
กี่ขวบ กี่ขวบคะ กี่ขวบคะ นับเร็วนับนิ้วพ่อก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กี่ขวบ
ห้าขวบ
ห้าขวบใช้เทียมกี่เล่ม
ห้าเล่ม
กี่เล่ม
ห้าเล่ม
ห้าเล่ม
เอาปากตรงไหน เอาปาก
ปักตรงกลาง
ปากตรงนี้
ตรงกลางด้วยมันจะได้สวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนปักให้
แล้วก็ปัดตรงนี้
นั่น ตรงไหนอีก
ตรงนี้
อ่าสอง อีกไหม
ตรงนี้
เอาพอดีเลยทำรูปดาว
ตรงไหน สาม ตรงไหนอีก
นั่นสองอันได้สอง่อันตรงนั้นเนาะ
สี
แล้วก็ตรงนี้
ตรงไหนอีก
ตรงนั้นแหละ
ห้า
อ้าวครบ
พอแล้วค่ะ
อ่า
แล้ว
พ่อหนูจะทำแบบนี้เพราะว่าหนูอยากให้มันสวยแบบนี้
อืมอืมอืม
มาเด้อเดี๋ยวเช็ค
อ่าเดี๋ยวแม่เอาไปก่อน
ไปเช็คจะขอแม่ไปเช็คจะขอ
พ่อของไฟเช็คได้ไหม นี่ห้าขวบแล้วเหรอ ใช่ค่ะ
นี่อ่านว่าอะไรเหรอ
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องปิม
Happy Birthday น้องปริม
Happy Birthday น้องปิม
พอมันติ๊กถึงบอกจำลืมแล้ว
เอาเรียกเรียกโปเหมือนกัน
Happy Birthday น้องปิมค่ะ
เดี๋ยวไปเรียโป้ค่ะ
เรียกได้เน้น
อ้าว เดี๋ยวจะมีเพลงวันเกิดให้ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอานับให้ฟังก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ อ้าว
พอแล้วไม่ต้อง
เอาเร็วเดี๋ยวโปมาเร็วเอา
<laughs> มาปู่มาแล
ไฟ
เอา
้ว
โผมาแล้ว
เราไม่มีอะไรให้ไว้ให้เอา
อ่ะ
อืม
เอา
ว้าย
ได้ตังค์
จ้าคนเร็ว
ขอบคุณค่าก่อน
อืม ตาตั้งไว้
เอา
เอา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 
ไฟดับ
อีพอไม้หน่อยกันมึง
เอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเพื่อนไม่มี
ติดไฟ
เอาเรียก
ตังค์ให้ไม่ตังค์
ก่อน
ตั้งกลองไว้อ่ะ
น้อย
หนังกล้องมาแล้ว
ตั้งกล้องไว้
เดี๋ยวหนังกกล้อง
ตังค์พี่มีแค่สองพัน
อืม ไม่ต้องไม่ต้องหรอกเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ติดยาติด
อืม
โอ้ย เฮ้ยอาปุกเมยูดิ
อืม
อ่ะพวกยูนี่แฮปปี้เบิร์ดกันเลย
อ่าพวกเล่นนะ
เดี๋ยวต้องเอาไป
อืม
เอาได้แล้ว
อืม
เออ
อ้าวเดี๋ยวฟังเพลงวันเกิด
วันเกิด
อืม
นี่
เฉาพอแล้ว
อยู่ในรายการกล้องเดียว
ฟังทุกวันเลย
อ่ะร้องเพลง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy
Happy birthday
Happy
birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy
ผมนี่อยู่ในว่าในกาวกลอง
Happy birthday to you
อืม
นี่อยู่ในของ
Happy
birthday
อืม
birthday
อ่า
อ่า
Happy birthday Happy
อ่า
Happy
birthday to you
ตามทางไอ้เห็นแต่จะเอาก็
Happy birthday to you
อาพวกเหลา อ่าพวกเห็นกัน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
birthday Happy Happy
Happy birthday to you
อ้าว
เย้เอาเป่าเป่าเลย
เอาเป้าเป้า
เอาอู้
ลูก เอาเป่าเร็วเป่าเร็ว
ผมไทย
อีกทีอีกทีแล้วอีกทีอีอูอีกทีอูเย้
อีกทีเอ้ ย
จะได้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 
โป้อย่าพยายามนะ
โอเค
อ้าวอ้าวเจ้าของวันเกิดเอาเทียนออกหน่อย
เอาเสร็จ
ดึงเอาตั้งไว้ตรงนี้ลูก
อืม
ดึงเอาตั้งไว้ค่ะ อ้าว
จะกินกัน
ไม่ยากจริง
<laughs>
แล้วพี่เป็ดไปเอาถ้วยให้
แม่
อืม
อ่ะค่ะ
ค่ะก็สวยแค่ว่าตรงนี้
เออเอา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 
เอา กินอันนี้แล้ว
เอาเดี๋ยวเก็บไว้นี่นี่นะ
เจ็ดพิม
อ้าว มาเดี๋ยวแม่ตัดเค้กให้
อืม
อืมอร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหมคะพูดดัง
อร่อยค่ะ
ถ่ายสักอย่างยังถ่ายอยู่
ๆอ้าวรีวิวรีวิวใช่ใช่แล้วสิบห้านาที อ๋อเอาถ้วยมาให้น้องด้วยอ่าไหนน้องปีมอนไหนลูก อันไหนเอาเยอะป่ะ วาย อันไหนล่ะ
เอาอัน
ไม่เอาอันนี้
อันไหน เอาไหน
ไม่เอาโคลา
เอา อันนี้
เอาไว้ติดมันไม่รู้เหรอ โอ้ย
ไม่เอาอันที่เป็นโคลา
เอาเป็นเบนโคลา
เอาเอาหัวใจน้องพี่เอาหัวใจ
อืม ว้าว
นะคะ
วาย
ก็ไม่เอานี่อันนี้
แม่ค่ะ
ฮะ
ขอ
ไปเอาช้อนให้น้องด้วย
เนี่ย
เอา
ไม่
คิดที่เปียวเก้าอี้มานั่งตรงนี้ก็น้อง
โอเคค่ะ
เอารีวิวด้วยเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
รีวิว
โอ
เค้กเป็น้เค้กอะไรหรอรีวิวเค้กเป็นเค้กอะไร
เค้กอะไรอะลูก
เค้กช็อกโกแลต
ไอ้ยา
มีอะไรมีมีอะไรสีขาวมั่งมีอะไรสีขาว
มีครีมแล้วก็มี
เนียน
และ
หืม
ก็มี
อะไรเหรอ
อ่ะ
เลม
เม็ดเม็ดอะไรเหรอ
เม็ดสตรอเบอรี่
แม็กสตรอเบอรี่
แล้วก็เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยอะไร
หืม
ขนม
ขนมโคล่าแล้วเนี่ยอะไร ขนมช็อกโกแลต
ขนมอะไรคะ
ไม่ใช่ขนมไอ
ไอ้นี่อะไรอันนี้อะไรที่มันหยิบอยู่ล่ะ
อ๋อ เอิมมันเป็นรูปหัวใจ
อ่า
ไม่เป็นโรคหัวใจเอาตั้งเลยเอาเอาขึ้นมาตั้ง
อ่า
เอาขึ้นมาตั้งแล้วกิน
มากินกันเลย
อร่อยเปล่า
อร่อย
เอาไหนชวนเพื่อนๆกินด้วย
กิน
กินไหมคะ
กินไหมคะ พูดดังๆค่ะ
กินไหมคะ
กินไหมคะ
อ้าว
กินดีๆลูกกินดีๆ อร่อยเปล่า
อร่อย
เออ หายไปไหนวะ ทำไงอะ
อร่อยไหม
อร่อย มันแค่เย็นๆนะ อืมอืมอืม
ขอบคุณด้วย
ของตัวเองงั้นเนาะ อืม
เอาชวนเพื่อนๆกินด้วยเร็วกินกับน้องปิ๊มไหมคะ
กิน กินกับน้ำปิ่มไหมคะ
หนึ่งช้อน
กินไหมคะ อันนี้ช่องไหนนี่ช่องไหน
ช่องน้องพริม
ช่องน้องปิ๊ม
ช่องรี
อ่ะ
ห้องน้ำปีมด้วย
แล้วจะเป็นช่องอะไรอ่ะ
ช่องอะไรลูก ช่องอะไรอ่ะ
ช่องอะไร
หืม
ช่องอะไรก็ได้
เอาไปไว้
แล้วจะช่องอะไร
ฟันฟูด
วัตถุ
อืม
แม่จะให้น้องเป็นช่องอะไรอ่ะ
ช่อง YouTube ของใครช่อง YouTube ของสาวชุมพรพาเพลิน
สาวชุมพรพาเพลิน
อ่า อร่อยป่ะนั่นอ่ะ
อร่อย
อร่อยมากไหม
หนุ่มน้อย เอาไป
มันมันนิ่มนิ่มไหม
หนุ่มน้อย
อ้าวอย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดไลค์
กดไล
กดแชร์
ไลค์กดแชร์กดติดตาม
ค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กด
ช่องช่องอะไร
ช่องน้ำปิม
แม่ แม่แม่
ช่องอะไร
สาวไทยสาวอะไรบาเพลินเนี่ย
เช้าพาเพลิน
สาวชุมพรพาเพลิน
แล้ว
ด้วยนะคะ
กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบา ย
แม่อย่าลืมพูดว่ากดไลค์